ครับผมนะหวัดดีพ่อเพชรหวัดดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าว
สวัสดีแอดมิน
ได้ยินข่าวว่าฝันดีคักดีเนี่ย
อ่า
ปล่อยเลขออกไป
ว่าฟันธงมาเถอะ
ยูทูบออกไปแล้วฝันดีให้ว่าสันวะ
พ่อแม่น พ่อแม่นพอจะออกสูบไปแล้วเมื่อนั้นเนาะ
เออ
เออ
บอกข่าวให้ถึงพี่น้องแล้วเนาะ
เออ
เออ
ช่วงตองวดพอดีเนาะ
เออ
อ่าผี
วันนี้มันแรงมาฝันมันฝันมาฝันดีคักเนี่ยว่า
อืม
เออ
คือนานมาแต่ป่าไว้ก็มาหาเฮง
เออ
โอ้โถ
เนาะ
เออ
ยันลืมก่อนนะ
เออ
อันเขียวเงียบเงียบอยู่เตี้ย
นานมาแท้สิได้บอกข่าวดีพันว่าหาพี่
เออ
เออ
หาน้องนี่สันดอก
โอ
เออ
ว่า
้
เออ
อ่าผีอะไรก็ต้องวัดไปอะไรก็ผีตา
ผีตาโบติ เออ
บ่แม่นผีตะโบ
ผีตาสวด
โอ้ผีตาสวด เอ
อ่า
อ
มาขออยู่น้ำมาขอนอนน้ำ
เออ
ขอนอนนำ
ผีผู้ยิ่งพี่น้อง
เออ
อ่า
เพิ่นมาขอนอนนำ
อืม
ยินข่าวว่า
ขอนอน
ฝันดีคักดีเนี่ย อืม
เออเอาสุดต่องวดก็
อ่า
เพิ่นให้มา45
ครับผม
เนาะ
50กับ45
อ่า
แมน
ครับผม
054 450
เออ
สัตว์ตัว
กันสามตัวกับ450นั่นละ
ครับ แมน
เป็นจังไดที่ว่าลงทุบแล้วมันฝันดีคักแท้
อืม
เนี่ยเหมือนแรงมานอน
อืม
ฝันว่าเพิ่นความฝันมันก็ฝันสุขขึ้นอ่ะล้วนแล้ว
อ่าครับผม
อืม
พอแต่ละนอนหลับแล้วก็ฝันหอดกลางเว้นฝันหอดกลางคืน
เออ
อืม
แต่บัดฝันดีเป็นปล่อย YouTube ออกไปแล้ว
แม่น
โอ้ ก็เลยฝันดีอย่างไง
ฝันกลางเว้นก็ฝัน
เออ
ว่าอยากได้อยากดีฝันอยากห้างอยากมีไปแล้ว
โอ้ โอ้
อยากได้นั่นอยากได้นี่ไปแล้วความโลภมนุษย์มันหลายเนาะ
เออแม่นดีๆนะ คืองวดบาดนี้ต่องวดว่าบาดนี้
บัด
ฝันดีนี่ฝันยังไงเอาบอกให้ฟังไง
โอ้ฝันย่ำมื้อคืนอันนั้นฝันย่ำมื้อคืน
อืม เออ
นอนฝัน คนได้หลายจะไปงาน บุญพระเจ้าเฮ็ดบุญ
อืมเออ
จักบุญอีหยัง
อืม
บาท <coughs> คนเต็มอยู่
โอ
หืม้
คนเต็มอยู่ในงานนั่นนะ
งานบุญ
ครับงานบุญ
อืม
โอ้
บุญประจำปี
เขาพัดช้าได้บ่เหรอ
โอ้
น่าจะเป็น บุญบั้งไฟ
โอ้โธ่
โอ้
เพิ่นว่าบุญเบิกบานเพิ่นวางสิเด้แต่ว่าวันดนผมเห็นบั้งไฟ
อืม เอ อโอ้
บั้งหนึ่งจวดจวดจวดขึ้นเนี่ยบั้งซ้ำนี่เลย
อ่า
ปะโทบ้องไฟล้านนี่เพิ่นว่านี่บ่
เออเฮ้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 อขึ้นไป เลี้ยวขึ้นไปเห็น ซ้ำถังเขียวใหญ่นี่ล่ะเออซ้ำถังน้ำมันแดง200
ซ้ำทั้งเขียวน่ะ โอ้
ลิตรน่ะ
เออเออ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อขึ้นไป
โอ้
ควันมันน่ะ
เออ
อ่า
ควันบั้งไฟน่ะ
เออ
อ่า
ตกลงมาเนี่ยเป็นเงาหลุดลงมาเป็นเงินเด้
โอ้โธ
คนบังไฟนี่เป็นเงินไหลออกมาเลย
แม่นเป็นเงินกองจูนพูดเลย
ปาด
ซ้ำนี่ซ้ำต้นมะขามนี่ล่ะ
นี่
เออผมก็ เอาถุงปุ๋ยได้ผมปรากฏว่าบ่มีคนเห็นเด้
ที่
ผมเห็นผู้เดียว
เออ
ถือถุงปุ๋ยแล่นไปหอบเงินใส่หอบใส่หอบใส่
ถือถุงปุ๋ยแลนใส่เลย
<laughs> กำก็เตรียมแบ่งมีถูกแบ่งว่าเถอะ
โอ้
แบ่ง20แบ่ง50แบ่ง500แบ่งพัน
เออ
บานนี้มันเต็มแล้วมันเลือกได้ไหมเลือก
เออ
เต็มถุงปุ๋ยเลยแค่กองโจรพูนอ้าตัวกูจะเอาไปไหวบ่นี่มันหลายแล้ววะ
โอ้ เออ
ก็เลยบอกว่าฝันดี
โอ
โอ
เออ้
้
ฝันเห็นกองเงินกองทอง
แม่น
อืม
ที่พ่อเพิ่นว่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแปดมือไปได้แก้วมณีชน
เออนี่ เออ นี่แล้วนี่แล้วของแท้ละอืม
โทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาเบียดเพิ่นว่า
เออนี่แล้วนี่แล้วนี่
นอนลงไปโอ้ปาด
อืม
ฝันตัวนี่ว่า
เออ
อ่า
แต่ว่า พอแต่ บั้งไฟคือจวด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 ขึ้นมาว่า
อ่า
เออ
ฝันยัง เออขึ้นมาว่า
เออ
เลี้ยวขึ้นไปเอาเป็น อันควันเพิ่นนั่น
เอาคนขาวๆนั่น
อูหลูดหลูดลงมากองลงมาเป็น
โอ
เงินเนาะกอง้จูนพูนนี่เป็นเปิดอยู่เบิ่นบ้านเบิ่นบ้าน
โอ้ โอ้
ห่วยถือถุงปุ๋ยได้กัน
โอ
<laughs> หอบ้ใส่หอบใส่
เออ อืม
ปัดมันเต็มถุงปุ๋ยเราเห็นได้บัดนี้
เอา
ไปหาเลือกเอา
เออ
อันใส่มือเจ้าของ
อ่า
เลือกเอาแต่แบ่ง500
เออ
โอ้
เอาตัวแม่ง500
เออเอาแต่แบ่งหา
อ่า
แบ่งยี่พวกเอาเพราะว่า
เออ
มันสิได้น้อยอะนะ
เออเออ
แบ่งหาเอาเกียร์จะแบ่ง500 แบ่งพัน
โอ้เคลียร์ทีมเลยสู้กันมาทำไม
อ่า
โอ้
กูเมียโอ้รวยแล้วกูเมื่อนี่ว่า
เออ
หูเมียขึ้นมาโอ้ยหางกูฝันตัวนี่ ว่ามัน
เออ
ฝันตัวนี่ว่ามันเจ้าของในเงินเต็มถุงปุ๋ยเออโอ้
โอ้นี่บอกฝันอยู่ฝันกินมาดิ เออ
ว่า
อืม
เมียมาห่วย คือทอด
อืม
ป้าไว้กับมหาเฮงทันทีเลย
เอออืม
มาไงบ่น้อบ่ได้ว่า
เออ โอ้
ที่ได้ฝากข้าวถึงพี่ถึงน้องสันดอกว่า
ยัง
ใครที่ติดตามพ่อเพชรได้เพียงเด้อ
เออ
ฟังด่วน
ครับ
อืม
เห็นว่าเลขชุดนี้เห็นว่าฝันดีปล่อยไปนี่เข้าแล้ว
เตรียมกระสอบไว้
เออเตรียมกระสอบปุ๋ยไปใส่บ่แม่นเตรียมซ้ำแหม
อ่า
ผมว่าเลขนี่แหละ
เออ
ฮะ
เลขที่เฮาออกไปนี่แหละ
ที่
นั่น
เอากองเงินนี่
ก็กองเงินก็มันก็เป็นกองเงินอยู่ไหมมันก็มีทุกใบไหมนะหันไหม
ที่
อ่า
มันสิบ่950ซะบ่
ฮะ
สิบ่950ซะบ่
ก็ผมว่าจะใส่กองบ่
เอากองเนาะ
เตี้ย
เงินกองบักใหญ่นึง
ห่วย
เออ
เกิด
แต่ว่า 50นี่มีแท้แล้ว
ตี ก็ตีเอาตัว
เออ
อ่า
ตีเอา
อืม50นี่มีแท้แล้วบ่เพราะเอาแตะแบง500
แม่น
อืม แต่ว่าเงินกองทั้งกองขนาดเลือกเอาแต่แบง500อย่างเดียว เต็มถุงปุ๋ยแล้ว
ผมก็ มั่นใจอยู่ว่า เลขนี้มันเข้าแล้ว
โอ้
เด็กเขาแล้วล่ะ
ฟันธงเลยบ่
อืม
ฮะ
ฟันธงเลยบ่
เออ เออ ฟันขาดปัดเลยบ่เจ้
เออ ฟันขาดปัดเลย
เออ
ฟันตรงขาดปัดเลยตัวนี้
เออ
เอาไปเสี่ยงดวงมึงเอา
เออ
เนาะ
อันสามตัวนี้มีตัวไหนขึ้นมาในใจสามตัวนี้มีตัวไหน
ฮะ ก็ เมื่อนั้นก็ว่า450เนาะ
เออ
อ่า
มันบริเหตุ450นี่มันได้50กับ45นี่
อ่า
บ่
บ่บริเหตุสามตัวไปดิงูหัน
อ๋อ
เออ
ก็อันนั้นก็
4 5
เออ
กองเงินนี่เป็นเก้าอะติ
เออจักแล้ว ผู้ฝันนะตามผู้ฝันตัวนี้
โอ้กองจนพูนเลยดิ
เออ
อืม
นั่น
กองเป็นคือคืนคือพ้นนี่แหม่
เออ
กองเงินแหม่
กองโจโก้เลย
ให้นั่งเคี้ยวเลยกำเอาโดดก้ำแล้วมันเต็มถุงแหม่
โอ เงินหลายๆ เออ
จักที่เฮ็ดจังไดเอาก็ไปหาเคี้ยวถ้าใบใหญ่ๆตัวบัดนี้
เออ เออ
อ่า
ไป500แล้วล่ะเคี้ยว
เออ
มันมีค่าหลายๆเตี้ย
เออ
อืม
อืม
มันเหลือกระสอบเลยเด้
อืม
อ๋อ
ล้นสอบแล้ว
มันที่เป็นตัวใด450คือว่านี่บ่
อืม
แม่นบ่
ในฝันนี่ติ
เออ
ผมมั่นใจว่ามันไม่หา500แม่นบ่
เออ
เงินไป500
เออเงินใบ500
500
500
อ่ะ
โอ
แม่น้บ่
อื
เออ อืม
คันบอกว่า950
เออ
อืม
เฮ้ เอาตัวใดเอา950บ่คือ500
อ่ะ
เอาแบ่ง500แหม่
เออ500
อืม
แล้วก็950
ครับ
หลายกล่องมั้งหรือกล่องเดียว
กองเดียว
กล่องเดียว
กองเดียว
อืม
อ่า
ให้ว่าเงินปิวเวิร์นวานเวิร์นวานลงมามันก็มากองเป็นกองโพ่นกองเดียวนั่นล่ะ
เออ เออ
อืม
อยู่ลงมาจากกัน
เอาสามตัวนี้950แล้วก็500
อืม
ก็มี50 อยู่แล้ว
เท่านั้นล่ะ ซื้อเท่านี้ล่ะอย่าไปซื้อหลาย
อ่ะ
มันออกเท่านี้ล่ะ
มันออกข้อนี้แหล้วเนาะ
อืม
เอา เฮ็ดไปให้ปฏิว่าหาผู้บ่มัก00เพิ่นสิได้เอา50ตัวเดียว
อืม
นั่น ฟันธงตัวมื้อนี้ ฟันธงไปเลยนะครับเนาะ อันนี้คือความฝันของพ่อเพชร ว่าได้แล้ว คือ950เอ้า บัตร450คือบ่มีบัดนี้เอ้า450คือบ่มี
เอาก็ยังบอกอยู่นี่
ที่450 500
ก็50ก็มีแล้วล่ะ45ก็มีแล้ว
50 450เนี่ย เอ้าไม่ขีดนี่ก็ได้หรอกเอ้า ค่ามันมากตัวนี้ เอามีหลายยักษ์น้อย450 950ครับ FC ครับผม
เน้นสามตัวแตก
เน้นสามตัวแตก
อืม
มีหมด500เพราะว่าเอาตะเบง500เนาะ
อืม
ครับ
นั่นเน้นสองตัวนะ
ฮะ
เน้นนี่
เน้นสองตัว
นี่
แมน
ตัวนี้กับตัวนี้
แมน
เอาสนะตัวเน้นมีแล้วครับสองตัว
แมน
ไหนอะเอา
เน้น50บ่
นั่นน่ะเน้นเหลืองๆทับใบยนต์ดิ
เออเน้น45
นั่นแหละครับแม่นละ
นี่
แม่นครับ 50 45
50กับ45สองตัว
แบ่ง500เนี่ยคือมันก็
เออ
เฮาไปเลือกเอาอยู่ในกล่องเงินหรอก
เออ
เอา
เฮากับบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเฮาไปเลือกเอาอยู่หันแล้ว
ตัวใดคือกัน
เออไปเลือกเอาอยู่หันแล้ว
ครับ
เอา
โหแต่ว่า
ตัวเน้นๆคือ
คลิปแรกมันออก45
45กับ50
กับ50
เอออันนี้เป็นชุดนี้คือชุดสามตัวฟันงวดนี่
แม่น
ก็เลยมาลงสามตัวให้คือมี950กับ500 450ก็มาจาก45กับ50นั่นแหละครับ
ครับ
FC ครับผมจากสีมาคูใดเนาะครับเนาะคันบ่มีสามตัวให้ FC บัดเสียดายก็เลยเอาสามตัวให้นะครับ เงินกองบักไงไปเลือกเอามิตาแบ่งละ500เด้อครับเด้อฟังประเภทว่าดีๆเนาะครับเนาะไปเลือกเอามิตาแบ่งละ500
ผมบ่ฮู้ว่าบาง
ใส่กระสอบเต็มกระสอบแล้วเออเงินเท่านะกระสอบปุ๋ยนี่ ถือกระสอบปุ๋ยแลนใส่ขวดใส่จนเต็มกระสอบ
อืม
กำใส่กำใส่เลยแหล้ว
โอ้ครับผม
เต็มถุงปุ๋ยแล้วก็ไปเลือกเอาบัดนี้
เออเอาถุงปุ๋ยตั้งไว้แล้ว
เลือกเอาแต่ใบ500
เออเอาแตะใบ500ครับ FC ครับบัดนี้เอาสุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม